พูดถึงดิจิทัลคนที่ไม่เกี่ยวกับดิจิทัลก็บอกว่าผมไม่มีส่วนร่วมผมไม่เกี่ยว มันคือเป้าของคนอื่น มันคือพันธกิจของคนอื่น คุณต้องสร้างรูปแบบใหม่ขององค์กรที่ทุกคนที่เกี่ยวข้องอ่ะต้องมีส่วนร่วม การที่เราจะ transform องค์กรของเราอ่ะก็ต้องมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน ประเด็นที่สำคัญคือมันต้องกลับมาว่าคุณจะสร้างอะไรขึ้นมาใหม่ เรียนรู้จากเขาได้ อันนี้ถูกต้อง แต่ถ้าเอามาใช้เองอ่ะเราต้อง adapt ให้มันเหมาะกับความเป็นตัวเรากับธุรกิจของเรากับ asset จุดแข็งที่เรามี ถ้าเราไปก๊อปอ่ะถามว่าเรามีโอกาสที่จะชนะไหม เราตามหลังเขาแบบ ห้า ปี สิบ ปี บางเจ้า สิบห้า ปี ไปชนตรงๆอ่ะคุณไม่มีทางชนะเลย คุณไม่มีทางวิ่งไล่ตามเขาได้ได้ทันเลย เราต้อง adapt เราคนละ species เราไม่ได้เหมือนเขา และเขาก็ไม่ได้เหมือนเรา financial service สิ่งที่เรียกว่า fintech ยกตัวอย่างง่ายๆคุณไปอเมริกา คุณไปยุโรปอะ financial infrastructure มันมันแข็งแกร่งอยู่แล้ว แต่ในภูมิภาคเอเชียแอฟริกา อินเดีย อเมริกาใต้ financial infrastructure banking infrastructure ห่วยไงถึงผมก็งงไอ้คนที่แบบเข้ามาประเทศไทยแล้วบอกว่าเฮ้ยผมจะบังคับคนไทยให้ใช้บัตรเครดิต ก็พับกระเป๋ากลับบ้านไปแล้ว เพราะมันไม่เหมาะกับโครงสร้างและพฤติกรรมของผู้บริโภคคนไทย
ลอง dig down ลงไปหา pain point ของธุรกิจจริง ๆ ซึ่งอาจคำตอบมันอาจจะหนีไปไม่ไกลกับคำว่าธุรกิจจะต้องเติบโตแข็งแรงยั่งยืนมีกำไรอะไรอย่างเงี้ยคุณกำลังจะไปตอบโจทย์ตรงไหนของคำตอบนี้บ้างนะครับ มี time frame ที่ชัดเจนตกลงกันไว้ทั้งทีม แล้วก็มี resource ที่ทุกคนรู้ด้วยว่า resource มันกำลังจะหมด หรือว่ากำลังใช้อะไรอยู่บ้าง บน progress ที่เราจับต้องอยู่ตลอดเวลานะครับ metric ที่เรา define เอาไว้ว่าอะไรคือเรื่องสำคัญ มันจะเป็นคำตอบว่าเมื่อหมดเวลาและเมื่อหมด resource แล้วเราจะไปต่อหรือไม่ไปต่อ ตอนแรก ๆ เวอร์ชันแรก ๆ คิดเยอะมาก เพราะว่าต้องมีฟีเจอร์ไปช่วยคนนั้นคนนี้เต็มไปหมด แล้วมันก็ไม่ได้ออกสักที หลาย ๆ ครั้งผม launch แบบ full feature ไปแล้ว แล้วก็ไม่มีคนใช้อย่าง เพราะฉะนั้นถ้าเราจะ launch อะไรก่อนก็ launch and learn ดีกว่านะครับ ไม่ต้องรอมัน perfect ไม่ต้องรอมันครบทุกอย่างก็ได้